กระดาแถวละ5คนนะคะแถวละ5คนนะคะ สวยงามจริงๆค่ะสวยงามมากเลยสมกับ ที่ พระพันปีหลวงได้ดูแลกองทุนแม่ของแผ่นดินมานะคะ และก็จะเป็น ขบวนนางรำประธานกองทุนแม่นะคะแล้วก็สมาชิกกองทุนแถวละ5คนนะคะ5คน สวยงามจริงๆนะคะสมกับเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ครบรอบ2ทศวรรษนะคะ เป็นวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2546 นะคะ จะเริ่มเข้าปีที่ 21 แล้วนะคะนั้นวันนี้ เรามีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินครบ 4 หมู่บ้านนะคะ วันนี้เรามาพร้อมแลเรื่องของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ สวยงามนะคะสวยงาม ศาลาการประเรียนแห่งวัดปทุมธารารามวัดวังมัจฉาหมู่ที่ 5 ตำบลกะเปอร์อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองขณะนี้ผู้ร่วมพิธีมีความพร้อมอยู่ในบริเวณพิธี
พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่สำนักงานปปส.โดยมีพระราช ประสงค์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสำนักงานปปส.ได้นำสมทบ กับงบประมาณจัดตั้งเป็นอุดรธานี ได้กำหนดให้ทุกวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินขับเคลื่อนกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน มาจนถึงปัจจุบันมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วจำนวน 28,647 กองทุนทั่วประเทศ จนเข้มแข็งสร้างสังคมไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพงษ์พัฒน์พิมพ์แก้วประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอกะเปอร์ได้กล่าวปฏิญาณชนเข้มแข็งขอเรียนเชิญค่ะ
ติสรเนนะ ปัญจศีลานิยาจามะ ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยะสัพพะสัพพติทิยา สัพพโรควินาศายะปริตังพุทธมังคลัง
นะลุง
ไหว้พระกันนะครับ
ใส่หมวกทำไมเลยครับ
แต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแกออกไปทำ ให้คนรู้เดียวท่านก็เผลอเลยท่านก็ไป
แต่ที่ไม่ได้ตรวจ
ทั่วประเทศเลยยูทูบไปนี่
อ๋อ5,000กว่า โอเค หมู่4หมู่4ตำบลบ้านนา